ใช่ เขาก็ไปช่วยที่โน่นพอเจ้าหน้าที่ก็
ครับ หนึ่งสอง
ครับ ขอยับมุมไกลแป๊บนึงครับห้าสี่สาม
ฉันว่า ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภออนามัย เอ็น เก้า แล้วก็หน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะครับน้ำดื่มการควบคุมโรคไข้เลือดออกในที่มีอย่าง
ครับขอบคุณมากครับ ครับถ้าถ้ามีอะไรให้ให้กองพันช่วยเหลือเพิ่มเติมครับ
ยังสนับสนุนในชุดน้ำยา ก็ทางคุณครูสี่หมู่ห้าได้
เดี๋ยวให้ไป
นะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่ บริเวณที่ฉีดมากทำยังไงทานพาราเซตามอล
ก็เป็นแค่นี้ของของแม่บ้านเราร้าน ร้านร้านกาแฟของกองพันก็มีร้านกาแฟอยู่ ว่าถ้าถามเจ้าหน้าที่ได้มาต่างๆก็การตามระเบียบการรักษาความปลอดภัยต่างๆ ครับนั่งหรือว่าไงเดี๋ยวต้องมีการซักซ้อมลูกน้องผมไม่ได้รู้แผนด้วยครับ
ขอขออีกภาพหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
มีนายทหาร
ได้ครับ
ก็มีแค่
เพราะว่าอาการมันบอกไม่ได้ว่าภูมิใครจะเร็วหรือไม่เร็วซึ่งการแพ้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิด้วยถ้าภูมิเราสนับสนุนวัคซีนเร็วอาการมันจะ เร็วนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่า
สวัสดีนะคะวันนี้นะคะในนามของโรงพยาบาลนครพนมนะคะในภารกิจที่เราฉีดวัคซีนไข้โควิด สิบเก้า นะคะให้แก่กลุ่มบุคลากรบุคลากรด่านหน้านะคะรวมถึงบุคลากรของโรงพยาบาลค่ายพยอดเมืองฝางแล้วก็ค่ายพยอดเมืองฝางทั้งหมดนะคะก็วันนี้ได้รับการสนับสนุนนะคะเป็นน้ำน้ำหวานแล้วก็อาหารนะคะจำนวน
เตรียมไว้ในใจ
ทั้งหมด เจ็ดสิบ ชุดเลยนะคะให้แก่บุคลากรที่ ให้บริการฉีดวัคซีนโควิดในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพันโทสรณัฐนวลมณีค่ะผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามค่ายพยอดเมืองฝางเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ อาหารน้ำดื่มสำหรับบุคลากรก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ